อ่าลุงอะไรนะ
ตั้งแต่ลูกเล็กๆนะ
ว่าไงนะ
ผ่านไปเส้นนี้หลายปีมาก
อ่า
เห็นยำกบ สงสัยว่ามันเป็นอะ ไร
สงสัยว่าเป็นอะไร
เออ ทำยังไง
โอ้ยจะกบคักๆเลยล่ะพี่น้องคุณนะกบคักๆเลยล่ะนี่
วันนี้ก็แวะดูสิ ยำกบ
กำลังทำยำ ก่อนเอามายำทำยังไงคะต้ม
ครับต้มครับ
ต้มจ้ะต้มใส่
ต้ม
ข่าเอ้ยต้มใส่ตะไคร้หอมหอมแดง
ต้มใส่ตะไคร้หอมแดงผงขมิ้นด้วย
ผงขมิ้น จ้ะรากผักชี
รากผักชี
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ไม่ค่อยเห็นนะผมว่าผมไม่เห็น
สิ
ยำทีละตัวนะคะ
ค่ะยำทีละตัวค่ะทำเป็นสองชุด เอ๊ะหรือยำพร้อมกันก็ได้แล้วค่อยแบ่งสองถุงแล้วกัน เนาะ
ไก่ต้มน้ำปลาก็กินแล้ว ไม่สงสัยไก่ต้มน้ำปลา แต่สงสัยยำกบนี่แหละ
อยู่ที่ไหนคะ
อาหารพื้นถิ่นที่นี่เหรอ
ก็ตราดไม่ชอบกินนะคะที่นี่เขาชอบกิน
ตราดชอบกินอ๋อตราดเขาชอบกิน
เขาชอบกินอ่ะแบบว่าเป็นกับแก้มเป็นอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็กินกับข้าว
อืม แล้วเครื่องปรุงมันมีอะไรบ้างบาทนี่หือเดี๋ยวค่อยเปิดให้ดู
เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ ค่ะ
น่ากิน
ผ่านไปผ่านมาก็หลายครั้ง
ยำกบ โอ
จ้ะตอนยำถึงจะน่ากินเลย
้
อ่า
น่ากิน
อีสานเขา
หลังจากฉีกเสร็จแล้วก็
ปิ้งเนาะ
หน้าตาของยำกบโอ
ปรุง <laughs>
้
ปรุงดูซิเครื่องมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลย
พริกค่ะ
เป็นพริกป่นเหรอคะหรือพริกอะไรนี่
ตำเองครับ
ตำเองจ้ะ
พริกกับ
คั่วข่าตะไคร้
คั่วข่าตะไคร้
พริกขั่วข่าตะไคร้ตำหอม
หอมกระเทียม
เป็นสูตร
กระเทียม สูตรเขา
พริกลาบ
ต่อมาอันนี้คือน้ำตาลเหรอคะน้ำตาล
น้ำตา รส
อูมามิ
มันมี
อันนี้คืออะไรคะนี่
รสดีค่ะ
รสดี อูมามิรสดี อันนี้คือ
น้ำมะปี๊ดจ้ะส้มมะปี๊ด
น้ำมะปี๊ดอ๋อน้ำส้มมะปี๊ดมันจะเปรี้ยวส้มปี๊ด
น้ำส้มปี๊ดส้มปี๊ด
ปี๊ดแล้วมันจะออกหวาน
เรียกว่า
เปรี้ยวหวานนะคะ
น้ำปลา
ปลารสดี ส่วนผสมนี้ก่อนเครื่องปรุงนี้ก่อน ให้เข้ากัน โอ้
มีตะไคร้ด้วย ไคร้กระชายใช่ไหมครับ ใช่กระชายไหม
ตะไคร
กระชาย้ค่ะ
กระชาย
แล้วก็หอม
ฝอยแล้วก็อะไรนะใบมะกรูดหรืออะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็น ใบมะม่วงหิมพานต์นะ
ใบมะม่วงหิมพานต์อ๋
มะม่วงหิมพานต์อ๋อ
ค่ะ
อ
เพราะว่ามันถ้ามันไม่มีใบมะกอกหน้านี้อะ
ถ้ามีใบมะกอกก็ใส่ใบมะกอก
ค่ะ ใส่ใบมะม่วงก็หอม
ค่ะ
อืม
มีอะไรอีกเหมือนจะมีอะไรใส่อีก
มะม่วง
คืออะไรคะนี่
มะม่วงค่ะ
มะม่วง
มะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงดิบ
อืม
เปรี้ยว โอ้ยน้ำลายสอละ <laughs> น้ำลายสอละ
หน้าตาก็ดีแล้ว
หน้าตาดีหน้าตาดีละ เป็นแต่สวงเศร้าเมารถตัวพอออก
<laughs> หน้าตายำกบ
หน้าตายำกบ
อ่า
ชิมไหมคะ
เอามาชิมจักหน่อยดูลุงมาชิมจักหน่อยเร็ว
อืม เอา ให้ลุงเอกมาชิม
ลุงเอกมาชิมเร็ว
<laughs>
ไหน
เอาลุงเอกชิมให้คนอยากกินนี่ชิม
อืม อ่า เราไม่เคยเห็นยำกบ
อ่ะ ซิมมึงดูลุงเป็นไง เอาชิมนะ
อืม
เติมยังอีก นี่พอดีแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วนะ
พอแล้วโอเคโอเค
นี่ก็คือหน้าตายำกบโอ้
สุดยอดเลยสุดยอดใส่ถุงเลยครับ
เมาเศร้าเมารถ